สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของการดูดวง ดูรายวันไปเลยนะครับ ถ้ามีลูกค้าหรือคนอยากจะดูพี่น้องอยากจะดูกันกี่คนก็ ผมก็จะดูให้หมดเลยนะครับ เท่าที่จะดูได้ต่อวันนะครับ เอ่อวันนี้ก็เป็นน้องทางบ้านนะครับ เป็นผู้ชาย น้องผู้ชายปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ เกิดวันจันทร์ที่ สอง มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีมะโรงนะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้น้องจะได้ราศีสิบนะครับ ที่ทำออกมา ซึ่งน้องตกราศีสิบเนี่ยเป็นคนที่มีวาสนานะครับ มีบุญนะ คือไม่ไม่ลำบากครับ คนนี้ ราศีสิบเนี่ยก็คืออาจจะใจร้อนไปหน่อยโดยพื้นดวง แต่ว่าราศีสูงอยู่ ยิ่งถ้าได้คู่ครองที่ราศีสูงๆด้วยกันเนี่ยก็คือรวยเลยนะครับ แต่ติเรื่องเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าสิบเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของใจร้อนนะครับผม แต่พื้นดวงอ่ะดีอยู่แล้ว ราศีจะสูงดี มีโชคลาภวาสนานะครับ ก็คือตรงเนี้ย เอ่อโดยกราฟและพื้นดวงเนี่ยอยากจะเตือนในเรื่องของอารมณ์มากเลยนะครับเนี่ย อารมณ์ร้อนมากเลยใจร้อนคนเนี้ยสิบสามตัวเลยเกรดสิบสามตัวเนี่ยคือเอาไม่อยู่เลยนะครับ ถ้าโมโหเนี่ยระวังจะสูญเสียอะไรบางอย่าง หรือว่าการตัดสินใจของเรามันจะพาให้ไปทางนั้นนะครับ ฟังคนรอบข้างเยอะๆ อย่าใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็โดยพื้นดวงเนี่ยเป็นคนกตัญญูนะครับ รักพ่อรักแม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคนรักพ่อรักแม่มากนะครับ เอ่อ แล้วก็การงานเนี่ยจะไปทางค้าขายได้นี่นะครับ ค้าขายก็ได้ ขายเก่งนะครับ ช่วงอายุ สามสิบสาม นะครับ จะดีที่สุดนี่นะครับ เกรดสิบสอง ปีปีนั้นก็จะทำอะไรก็ตัดสินใจทำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดกิจการหรือทำเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปีนี้ดีสุด จะได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนนะครับ ปีที่ดีดีมากๆเลยนะครับ ตัดสินใจอะไรก็ทำเลย เอ่อ แล้วก็จะมีในส่วนของดวงจะตกดวงมรณะนิดนึงนะครับ นี่ดวงตกนะ มีช่วงดวงตก เอ่อ ได้กับตัวเองนะครับ เกรดหนึ่งหรือเลขหนึ่งนะครับ โดยมีช่วงอายุ สามสิบแปด กับ สี่สิบสอง เนี่ยครับ จะเลือดตกยางออกนะครับ ล้มหมอนนอนเสื่อ ระวังตัวนะครับ ปีปีนี้เราดูไว้กันไว้นะครับ ถ้าปีนั้นมันตกมันก็จะตกจริงๆนะครับ แม้ว่าจะมีเกรดเก้ามาช่วยของพ่อของแม่เนี่ย แต่เราก็ให้ดูแลตัวเองดีๆ ดีกว่านะครับ ระวังตัวด้วยนะครับเนี่ย แก้เคล็ดก็ทำบุญถวายสังฆทานนะครับ พอเข้าวันเกิดตัวเองเดือนเกิดเนี่ย ก็ถวายสังฆทานเลย ถวายให้กับตัวเองนะครับ ไม่ต้องถวายให้ใครเลย ให้กับตัวเองเลย นี่นะครับ ปีไม่ดีมีอยู่สามปีนะครับที่ตกที่เห็นเห็นเลยนะครับมีสามแปด สี่สิบสองแล้วก็สามสิบสี่นะครับเนี่ย พอดีสุดเนี่ยสามสามเนี่ยมันมันจะตกเลยวูบเลยนะครับปีเนี้ยสามสิบสี่เนี่ยดวงจะเสียของรัก นะครับคนสัตว์สิ่งของ คนส่วนมากจะเป็นคน ไม่ว่าคนหรือสิ่งของเนี่ยคือดวงจะเสียของรักแบบนี้ แก้เคล็ดก็คือเดินทางไกลซะแต่ว่ากล่าวว่าเออลูกจะเดินทางไกลให้แล้วนะขอให้ลูกอย่าได้ต้องเสียของรัก ไม่ว่าคนหรือสิ่งของอะไรพวกนี้ครับไปเช้าเย็นกลับก็ได้ออกจากจังหวัดตัวเองไปไปค้างคืนก็ได้ พอเข้าวันเกิดเดือนเกิดก็ไปเลยนะครับว่ากล่าวแล้วก็ไปเลย เนี่ยครับ ดวง ดวงไม่ดีดวงตก ดวงก็ตกด้วยดวงจะเสียของรักด้วยนะครับอันนี้นะครับดูไว้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับไปดูหลายๆอาจารย์หลายๆท่านก็ได้ครับลองดูว่ามันจะ ตรงไหมมันจะเข้าเขาไหมนะครับแต่ของผมมันขึ้นแบบนี้ก็ก็ระวังตัวไว้ดีกว่านะครับสามปีสามแปด สี่สิบสอง สามสิบสี่ อันนี้ดูที่ดวงที่ไม่ดีนะครับ ปีนี้ สามสิบเอ็ด ตกเกรดเก้านี่เกรด พ่อแม่ด้วยพ่อคุณพ่อแม่พ่อแม่คุ้มครอง ปีนี้ดีนะครับ ปีนี้ดี เสี่ยงดวงได้เลย นะครับลองลองดูนะครับลองลองเทียบดู สามเอ็ดเนี่ยนะครับดี สามเอ็ด สามสอง สามสามเนี่ยกำลังขึ้นเลยดวงช่วงเนี้ยทำอะไรก็ดีนะครับ ลอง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 สังเกตดูนะครับลองดูตัวเอง แล้วก็ช่วง อายุสามเจ็ด สี่สิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ย สามปีเนี้ย ช่วงอายุเนี้ย อายุสามเจ็ด สี่สิบเอ็ด สามสองเนี่ยอย่าใจร้อนนะครับทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้าต้องฟังคนอื่นเยอะๆนะครับไม่งั้นเราจะเสียมากกว่าได้นะครับไม่ว่า การตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่หรือว่าอารมณ์กับคนรอบข้างหรือการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย มันจะเสีย ได้ไม่คุ้มเสียประมาณนี้ครับฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับแม้ว่าราศีเราจะสูงเนี่ยแต่ว่าตรงนี้มันจะทำให้เราฉุดเรา เราเรา เราจะเสียหายได้นะครับเพราะว่าพื้นดวงเรามันใจร้อนอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของเอ่อ คนรักคู่ครองดีกว่านะครับมาดูคนรักคู่ครองก็ จะเห็นเส้นเชื่อมต่างๆเนี่ยก็คือจะมีคนเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยครับคนเข้ามา อายุสามสิบสองเนี่ยจะเข้ามาหลายคนหน่อยนะครับถ้าไม่แม้ว่ามีคู่ครองหรือ ไม่มีก็แล้วแต่ มันก็จะมีคนประเภทนี้เข้ามา แอบชอบมากระลิ้มกระเหลี่ยอะไรพวกนี้ครับคือ หรือว่าคนที่เราคุยด้วยอย่างเงี้ยคือมันจะขึ้นแบบนี้เลยในปีนั้นๆถ้าขึ้นแบบนี้ช่วงอายุตรงช่วงอายุช่วงไหนเนี่ยถ้าเรา ตัดสินใจครบแล้วก็คือเนื้อคู่ ทุกเส้นตัดเลยนะครับช่วงอายุ ลองไล่ดูนะครับ สามเอ็ดไม่มีนะครับไม่โชว์ เนี่ยครับ ช่วงถ้ามาแบบเนี้ยดี เนื้อคู่ที่เนื้อคู่ที่ดีใส่ปิ๊งนะครับเนี่ย perfect แต่ถ้ามาแบบนี้ มีเส้นตัดแบบนี้ก็เนื้อคู่แต่ว่าเขาอาจจะมีตำหนิอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะเป็นเด็กเป็นคนอาภัพมี เป็นม่ายมีลูกติดเอยอะไรเอยพวกนี้ครับมาแล้วจะมีปัญหานิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะนี้ เอ่อจะมีช่วงนี้ด้วยนี่สามแปดสี่สองเนี่ยมาช่วงที่เรา ตกต่ำ ดวงตกเนี่ยจะเข้ามาช่วงนี้ นะครับคน ถ้า ราศีสิบเนี่ยถ้าอย่างที่บอกถ้าคบกับ คนที่ราศีเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย ถือว่าแบบ ช่วยกันเลยครับ มีเงินรวยครับ แต่ถ้าเกิดเรากลับกันถ้าเกิดเรามา ได้คู่ครองหรือแฟนที่ ราศีต่ำลงมา สี่สามสองหนึ่งเนี่ย เขาก็เป็นเนื้อคู่แล้วแหละแต่ว่าเหมือนเราไปช่วยพยุงเขาขึ้นมาคนที่ราศีหนึ่งราศีสองเนี่ยสามหนึ่งสองสามเนี่ยน่าสงสารนะครับเขาจะลำบากตั้งแต่เด็กเลย ถ้าใคร สังเกตดูถ้าใครแบบ เรามองปุ๊บเนี่ยเขาเขาลำบากนะอะไรเงี้ย เขาน่าจะตกราศีพวกนี้ครับ น่าสงสารนะครับเราอ่ะถ้าเกิดเราไปคบกับ เขาพวกเนี้ย เราก็เหมือนเป็นไม้แขวนเสื้อที่ไป ไปโยงเขาขึ้นมาครับไปดึงเขาขึ้นมาไม่ให้เขาลำบากมากอะไรประมาณนี้ครับ ก็โอเคผมสรุปให้ คนที่เกิดวันจันทร์ที่สองมกรานะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสองปีมะโรงนะครับนับเป็นแบบ ปีไทยปัจจุบันอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ ตกราศีสิบราศีสิบจะเป็นราศีที่ มีบุญมีวาสนานะครับราศีสูงนะครับอาจจะติดในเรื่องของการเป็นคนใจร้อนใจร้อนมากๆนะครับคนคนนี้ ที่เห็นมันมันโชว์อย่างเงี้ยใจร้อนมากๆเอาตายเลยครับปากว่ามือถึงนะครับ แล้วก็เป็นคนกตัญญูนี่รักพ่อรักแม่อ๋อนิดนึงอายุสี่สิบเนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะครับนี่จะไม่ได้คืนนะครับ เบียดเบียนโดนเบียดเบียนเลขเจ็ดเนี่ย อายุสามสิบสามเนี่ย ดีสุดนะครับตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะครับค้าขายได้นะครับคนคนนี้เก่งขายเก่งแล้วก็ช่วงอายุ มีสามสิบแปดกับสี่สิบสองเนี่ยดวงตกนะครับดวงจะ ได้กับตัวเองนะครับเลือดตกยางออกนะครับ แล้วก็จะมีช่วงอายุสามสิบสี่ดวงจะเสียของรัก ในส่วนของการแก้ก็แจ้งไปแล้ว ตรงนี้ถ้าใคร จะดูดวง อยากดูดวงแบบนี้ครับผมดูให้ฟรีอยู่แล้วก็ ผมจะเอาไปแชร์ในกลุ่มต่างๆหรือว่าแชร์หน้าเฟซหน้าไลน์อะไรเงี้ยถ้าเกิดเด้งไปแล้วก็ใครอยากจะดูก็ทักแชทมาหรือใต้โพสต์ใต้คลิปได้ครับ เดี๋ยวจะดูให้ลองลองทิ้งรายละเอียดไว้วันเดือนปีเกิดปีนักษัตริย์นะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ วันที่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยังไงช่วยกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจด้วยหรือว่าเอาไว้ดูวันหลังก็ได้เพราะดวงที่เราดูมันก็คือดวงคุณอยู่แล้ว นะครับคุณจะผ่านไปสิบปียี่สิบปีถ้าช่อง YouTube Channel ช่องนี้ยังอยู่ คุณก็มาดูได้ตลอดสมมุติตอนเนี้ยคุณอายุสามสิบเอ็ดปีวันหนึ่ง สาม สี่ ห้าปีไปคุณอายุสามสิบสี่เนี่ย คุณอาจจะมาดูก็ได้แล้วมาเอะใจว่าเอ๊ะเราดวงตกนะเราดวงจะเสียของรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาดูได้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับไม่เสียหายยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ